การผสมพันธุ์ปลาหมอเทศ วันนี้เราจะมาดูวิธีเราเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ ที่มีอายุ อย่างน้อย หก เดือน แล้วก็เลือกตัวที่สมบูรณ์ ตัวเมียจะตัวใหญ่กว่าตัวผู้นะคะ ตัวเมียจะตัวใหญ่แล้วก็ท้องก็จะป่องหน่อย ตัวผู้จะเป็นตัวเล็กหางยาวๆตัวเล็กๆ เมื่อเราได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เราต้องการแล้วนะ อัตราส่วนตัวเมียหนึ่งตัว ตัวผู้สองตัวนะคะ เพื่อจะให้ทำการผสม พันธุ์เราก็จะฉีดฮอร์โมนเพื่อกระตุ้นให้เขา เอ่อ ทำการผสมพันธุ์ โดยฮอร์โมนที่เราใช้นะคะ เราจะใช้ฮอร์โมนกระตุ้น ตัวผู้เราจะใช้ ศูนย์จุดสาม ซีซี ส่วนตัวเมียเราจะใช้ ศูนย์จุดห้า ซีซี ถ้าปลาขนาดใหญ่เป็น หนึ่ง กิโล ตัวใหญ่ขนาดนั้นเราก็จะใช้ตัวผู้ ศูนย์จุดห้า ซีซี ตัวเมีย หนึ่ง ซีซี เลย ทีนี้ที่เราเลือกใช้ก็จะเป็นไซส์ขนาดเล็กลงมานะคะ หลังจากที่เราให้ฮอร์โมนเสร็จปุ๊บ เราก็จะเอาไป ใส่ในถังผสมพันธุ์นะคะ ทิ้งไว้ เขาจะใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมงนะคะ ในการที่จะผสมพันธุ์ก็คือ ทั้งตัวผู้และตัวเมียเนี่ยก็จะผสมพันธุ์แล้วก็จะมีการวางไข่ ไข่ก็จะลอยอยู่ในถังเนี่ยค่ะ ก็ ไข่ที่ได้นะคะ ลักษณะไข่ที่ได้ที่มีการผสมแล้วมันก็จะมีสีขาวขุ่นๆข้างในนะคะ ขนาด ไข่จะไม่ใหญ่นะคะ ขนาดเล็กๆเป็นจำนวนมากนะคะ พอผ่านไป สิบสอง ชั่วโมงเราจะได้ไข่ เราก็จะช้อนขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็จะได้ไข่ปลาที่ลอยอยู่ในน้ำ แล้วเราก็จะมาล้างน้ำเพื่อล้างเมือก แล้วก็ล้างคาว เพราะถ้าไม่งั้นเราเอาไปใส่ทางอนุบาลน้ำเราจะเน่าง่าย บางคนก็จะใช้วิธีใส่สายยางฉีดล้างให้สะอาดเลยนะคะ พอหลังจากที่เราได้ไข่ปลาที่สะอาดแล้ว เราก็จะเอาไปใส่ใน ถัง ฟักไข่นะคะ ซึ่งถังฟักไข่เนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ สามสิบ ชั่วโมง หรือ สามถึงสี่ วันนะคะ ไข่ก็จะเริ่มฟักออกมาเป็นตัวนะคะ เป็นตัวเล็กๆ ซึ่งในระหว่างนี้นะคะ เราก็จะ ดูแลแล้วก็กระตุ้นให้มันเกิดการฟักไข่ ก็จะใช้เป็น ลักษณะก็คือใส่ใส่น้ำลงไป เป็นน้ำที่จะใช้น้ำบาดาลหรือว่าน้ำสระก็ได้นะคะ ถ้าน้ำประปานี่จะมีคลอรีนก็อาจจะ หลีกเลี่ยงนะคะ แล้วก็ใช้ ออกซิเจนนะคะ เติมออกซิเจนลงไปในน้ำ สังเกตไข่เห็นไหมคะ สีขาวๆเล็กๆนะคะ แล้วก็จะเติมออกซิเจนลงไป ก็จะทำให้ไข่เนี่ยมีการเคลื่อนที่หมุนวนเลียนแบบธรรมชาติ ก็จะช่วยให้ไข่ ฟักได้นานขึ้นนะคะ ทีนี้ ในระหว่างนี้ ประมาณ สาม วันหลังจากนี้ หลังถ้าสมมติว่าไข่ถูกฟักออกมาแล้ว เราจะ ยังไม่ให้อาหาร รอประมาณ สามถึงสี่ วัน ก็จะให้อาหารแบบพิเศษ ซึ่งค่อยมาดูกันอีกทีว่าเป็นแบบไหน ถ้าชอบอะไรก็ติดตามได้เรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากนะคะ